สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนกในกิจกรรมครูนกชวนเล่นค่ะ มีใครรอดูคลิปของครูนกอยู่บ้างคะเนี่ย มีใครอยากทำกิจกรรมที่ครูนกจะมาชวนเด็กๆทำในวันนี้บ้าง มีหลายคนเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูนกมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ มีชื่อเรื่องว่าปลาน้อยผู้แสนดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆว่าปลาน้อยตัวนี้แสนดียังไง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลาน้อยผู้แสนดี ใหญ่ มีปลาน้อยตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในทะเลอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าปลาน้อยมันมองไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งเรือเข้ามาที่กลางทะเล แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็หยุดเรือและหย่อนเบ็ดตกปลาลงไปในน้ำ แย่แล้ว เมื่อเจ้าปลาน้อยเห็นเข้า จึงรีบว่ายน้ำหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโขดหิน ในขณะเดียวกัน ก็มีปลาอีกตัวหนึ่งว่ายน้ำเข้าไปที่เบ็ดของชายคนนั้นทันที เจ้าปลาน้อยจึงรีบว่ายน้ำตามไป
เจ้า เจ้าอย่าเข้าไปนะ มันอันตรายมากๆ นั่นไม่ใช่อาหารหรอก
แต่เจ้าปลาตัวนั้นมันก็ไม่ได้เชื่อคำพูดของเจ้าปลาน้อย
เจ้าอย่ามาหลอกข้าเลย เจ้าคงคิดว่าข้าจะมาแย่งอาหารใช่ไหมล่ะ
และเจ้าปลาตัวนั้นก็ว่ายน้ำตรงไปที่เหยื่อทันที จึงทำให้มันติดเข้ากับเบ็ดของคนหาปลาเข้าอย่างจัง มันดิ้นทุรนทุรายร้องไห้ไปมา
เย้ ข้าจับปลาได้แล้ว เจ้าปลาตัวน้อย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บปวดเอามากๆ โอ้ยเจ็บ ข้าพยายามเตือนเจ้าแล้ว ใหญ่เจ้าไม่ฟังข้าล่ะ ข้าขอโทษที่ไม่ฟังเจ้า โอ๊ย ข้าเจ็บ ข้ายังไม่อยากตาย
เจ้าปลาน้อยก็พยายามจะช่วยเหลือ แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยมันได้ จนเรือลำนั้นก็แล่นกลับชายฝั่งไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงฟังในสิ่งที่ผู้อื่นกล่าวเตือน จะได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ปลาน้อยผู้แสนดีของเรา แสนดียังไง แสนดีตรงที่คอยเตือนคอยระมัดระวังอันตรายให้เพื่อนใช่ไหมคะ แต่เพื่อนเชื่อไหม ไม่เชื่อทำให้เพื่อนนั้นประสบพบเจอกับอันตรายถึงชีวิตเลย เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เวลาใครเตือนใครบอกอะไรเด็กๆก็ต้องฟังไว้นะคะ แล้วก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะสิ่งนี้เราควรทำหรือไม่ควรทำนะคะเราควรจะเชื่อฟังคนอื่นบ้างไม่ใช่เชื่อแต่ตัวเองนะลูกนะอ่าไหนๆวันนี้เราก็ไปฟังนิทานเกี่ยวกับปลาแล้วนะคะ กิจกรรมครูนกชวนเล่นวันนี้นะคะ ครูนกก็จะชวนเด็กๆไปทำปลาน้อยผู้แสนดีกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำปลากันนะคะ โดยใช้จานกระดาษเป็นอุปกรณ์หลักเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนอกจากจานกระดาษค่ะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะเด็กๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือจานกระดาษค่ะ อย่างต่อไปนะคะคือสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือตาของปลาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือกระดาษย่นหลากสีนะคะ ที่จะต้องตัดเป็นรูปเกล็ดปลาค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ กาวค่ะ เป็นกาวที่คุณครูได้แจกไปให้นะคะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือเชือกนะคะ เชือกเราจะนำมาร้อยตรงด้านบนของปลานะคะ อ่านี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ เด็กๆจะได้ชุดอุปกรณ์แบบนี้ไปนะคะ ทุกคนเลยนะ ในชุดอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ให้เด็กๆแกะนะคะ ออกมาเลยนะ ระวังนะคะ ลูกแม็กมันเป็นอันตรายนะลูกนะ ระวังมันจะทิ่มนิ้วนะคะ ต้องทิ้งลงถังขยะเลยนะลูกนะ อย่าทิ้งไว้ที่พื้นนะคะ อ่ะในชุดอุปกรณ์นี้นะคะก็จะมีจานกระดาษนะคะ จานกระดาษตอนแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก แต่ว่าคุณครูได้ทำการตัดออกให้แล้วนะคะพอตัดออกแล้วก็จะเป็นสองส่วนนั่นก็คือส่วนตัวปลานะคะกับส่วนหางของปลาแบบนี้นะคะ อ่า อุปกรณ์ชิ้นต่อไปมีอะไรอีกนี่ค่ะลูกมีเชือกนะคะ มีตาของปลานะคะแล้วก็มีกระดาษที่เราจะนำมาทำเป็นเกล็ดปลานะคะ อุปกรณ์ของเรามีเท่านี้สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือ กาวที่คุณครูเคยแจกไปให้แล้วนะคะให้นำมาใช้ในการ ทำ ปลาน้อยของเราในวันนี้ค่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีอ่ะคุณนกก็จะเริ่มจากการ ติด ดวงตาของปลานะคะปลา ต้องมีตาใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะติดตาของเขาไว้ บริเวณนี้นะคะประมาณนี้เลย ทากาวให้เขาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติด ดวงตาปลาไว้ตรงนี้เลย อ่า ตอนนี้ยังไม่เหมือนปลาใช่ไหมลูก ยังไม่เหมือนปลาเนอะมีแค่ดวงตาของมันเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะพอเราติดดวงตาให้กับปลาเสร็จแล้วปลาก็ต้องมี หางใช่ไหมคะลูกอ่าในส่วนหางนี้ ให้เด็กๆนะคะใช้แม็กนะคะที่บ้านของเด็กๆน่าจะมีแม็กนะแบบนี้นะคะลูก ในการ ติด เย็บติดไปเลยนะคะแบบนี้ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เราได้ปลาแล้วค่ะเด็กๆคะเราได้ปลาแล้วแต่ปลาของเรา ยังไม่มีสีสันและไม่มีเกล็ดใดๆเลยเพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่คุณครูแจกให้นั่นก็คือเกล็ดปลานะคะ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะคะลูกแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เรามาเริ่มติดเกล็ดปลากันดีกว่านะคะแต่ละคนก็อาจจะได้เกล็ดปลาไป คนละสีนะคะสีไม่เหมือนกันนะคะ ได้สีเหลืองบ้างสีฟ้าสีเขียวสีแดงสีชมพูสีม่วงก็มีนะคะแต่สำหรับของคุณนกนะคะจะเป็นสีเหลืองนะเราก็จะใช้กาวนะคะทา ตรงด้านที่เป็นตรงๆนะคะลูกไม่ใช่ด้านโค้งนะคะ เราจะทาตรงปลายของเขาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็จะ นี่ค่ะ ติดแบบนี้นะลูก อ่า ได้แล้วหนึ่งอันนะคะ ต่อไป เราก็จะติดเกล็ดปลาอันต่อไปเลยนะคะ เหมือนเดิมนะ เราจะทากาวเฉพาะตรงปลายของมัน เด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะลูกนะ ถ้าทาเยอะกระดาษอาจจะขาดได้นะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ เราจะติด ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะติดเยื้องๆกันนะลูกนะ เราจะไม่ทับซ้อนกันนะลูก ต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปเลยนะคะ นี่เราจะมาทับซ้อนกันตรงนี้ แบบนี้เลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ครูนกก็จะลองใช้เกล็ดสีอื่นดูบ้าง ว่าจะสวยหรือเปล่า ของเด็กๆอาจจะมีสีอื่นปนไปด้วยนะคะ เด็กๆก็ลองวางสีครีเอทสีได้เลยนะคะ ว่าหนูอยากจะวางสีไหนตรงไหนนะคะ ตอนนี้ครูนกก็ ขอเกล็ดสีอื่นเพิ่มมานะคะ ครูนกขอเปลี่ยนเป็นสี นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้สีอะไรก็ต้องทากาวเหมือนกันนะคะ อ่า ครูนกจะเริ่มติดจากตรงกลางแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องติดสลับกันนะคะ เราจะไม่ซ้อนกันนะลูก อืม เด็กๆใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆติดนะลูกนะ อ่า ตอนนี้คุณนกติดเสร็จไปอีกหนึ่งแถวแล้วนะคะ ต่อไปขอกลับมาใช้สีเหลืองเหมือนเดิม เด็กๆไล่ระดับดูเอานะลูกนะ ให้มันเป็นโค้งอย่าทับกันเยอะนะคะลูก อืม อ่าตอนนี้นะคะ แถวนี้คุณนกก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณนกขออีกสักแถวนึงเนาะ ขออีกสักแถวนึงนะคะ แถวสุดท้ายคุณนกขอเป็นสีชมพู แต่ว่าเกล็ดตรงนี้จะติดทับตาของมันก็จะไม่สวยนะลูก คุณนกก็จะค่อยๆไล่เกล็ดมาด้านล่างนะคะ ก็จะค่อยๆโค้งหน่อยละ โค้งเข้าหาหน้าของปลาละ อ่า นี่คุณนกก็จะทำประมาณนี้นะลูกนะ แล้วเด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วสีขาวที่เหลือหนูสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง เด็กๆสามารถใช้สีของตัวเองนะคะ ระบายตกแต่งได้เลยนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ชอบให้มันเหลือพื้นที่สีขาวใช่ไหมลูก ก็เอาสีสีที่มีนะคะลูก เลือกระบายตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้ว มีใครสังเกตไหมเอ่ยว่า คุณครูได้เจาะรูไว้ให้ด้วย เจาะไว้ให้เพื่ออะไร เพื่อสิ่งนี้ค่ะ เป็นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ เราจะร้อยเชือกเข้าไปในรูนี้นะคะลูก อ่า นี่ค่อยๆสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงมันออกมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะขมวด ขมวดมันไว้ด้วยกันเป็นปมนะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุด อ่า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลาน้อยของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆก็ไประบายสีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนของคุณนกยังไม่ได้ระบายสี แล้วก็คุณนกก็ร้อยเชือกแล้วนะ นี่ค่ะ ปลาน้อยของเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันค่ะ
Laro tayo! One! Zero tayo! Two! Sali kayo! Three! Four! Pamela!
One, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผลงานของตัวเองออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือปลาน้อยผู้แสนดีของครูนกค่ะ นี่ครูนกได้ ดูใกล้ๆนะคะ ครูนกได้ระบายสีนะคะ ตรงหางให้สวยงาม แล้วก็ใช้สีอื่นๆนะคะ ในการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆไม่อยากระบายสีเยอะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็ทำเหมือนครูนกก็ได้นะคะ จะทำเป็นรูปหัวใจรูปวงกลมเป็นลวดลายให้น้องปลาผู้แสนดีก็ได้นะคะนี่ร้อยเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูนกจะต้องนำไปห้อยตรงหน้าต่างดีกว่า โดนลมแกว่งไปแกว่งมาแล้วน่าจะสวยนะคะ นี่เด็กๆก็ไปหาที่ห้อยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ ครูนกและปลาน้อยผู้แสนดีของครูนกต้องไปก่อนแล้ว พบกันในกิจกรรมหน้านะคะ รอติดตามนะคะว่ากิจกรรมหน้าครูนกจะชวนเด็กๆมาทำอะไรกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆอย่าลืมหาที่แขวนเจ้าปลาน้อยของเรานะคะ